สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนนะครับของ iPhone 12 มาพร้อมกับโปรลดราคาพิเศษด้วยนะครับซึ่งนอกจากโปรสิ้นเดือนแล้วทาง Lazada นะครับเขาก็ได้มีการจัดแคมเปญ Lazada Birthday Sale นะครับก็จะมีการลดราคาให้ทุกอย่าง อยากจะซื้ออะไรก็อย่าลืมไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อกันนะครับส่วนในเรื่องของราคานั้นสำหรับ iPhone 12 ปัจจุบันนะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคม ก็ได้มีการลดราคาให้ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับน่าสนใจทั้ง 2 แบบเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรในคลิปนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ 23 มีนาคมปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรง iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับเป็นร้าน LazMall ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 18,100 บาท แล้วก็พิเศษถ้าเราใช้คูปองส่วนลดในช่วงวันเกิดของ Lazada นะครับก็ลดให้อีกตั้งแต่หลัก 1,000 บาทขึ้นไปนะครับอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,810 บาทต่อเดือนเท่านั้น ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับร้านนี้นะครับ iPhone 12 ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 18,100 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ความจุมี 2 ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับสำหรับโปรลดราคาในช่วงวันเกิดนะครับก็จะเริ่มในวันที่ 24 ถึง 27 มีนาคมนี้นะครับเป็นเซลล์ใหญ่วันเกิด Lazada เราสามารถไปโหลดแอปมาแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อได้นะครับสำหรับ iPhone 12 ร้านนี้ก็ขายอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับถ้าใช้ส่วนลดก็ลดราคาลงได้อีกในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับความจุมี 3 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada นะครับมาพร้อมกับแคมเปญวันเกิดของ Lazada ชอบร้านไหนก็เข้าไปเลือกซื้อได้นะครับไปดูกันต่อที่ราคาจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับขายโดยทางร้าน Studio 7 จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 18,100 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับจัดส่งให้ฟรีสำหรับสีขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้นความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 12 ร้านนี้เป็นเครื่องไทยราคาจะถูกลงค่อนข้างเยอะนะครับจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 14,500 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 48 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 387 บาทต่อเดือนประมาณนี้จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีสีดำสีขาวสีเขียวแล้วก็สีม่วงสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วยนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านแอป Shopee นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ากดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ iPhone 12 ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาหรือว่ามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 12 มีให้เลือก 2 ความจุนะครับมาดูกันที่ความจุ 64 กิกะไบต์กันก่อนสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 9,990 บาทราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับรวมถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นใช้งานมา 12 เดือนขึ้นไปก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้ามีให้เลือก 2 แพ็กเกจนะครับสำหรับสัญญา 24 เดือนก็คือจะเป็นโปรรายเดือนเดือนละ 899 นะครับซื้อได้ที่ราคา 9,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 5,040 บาทโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับส่วนสัญญา 12 เดือนก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 13,300 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,100 บาทโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,800 นะครับอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายลดให้อีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 8,490 บาทประมาณนี้ ส่วนความจุ 128 GB สำหรับ iPhone 12 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 15,300 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับย้ายค่ายลดเพิ่มเติมได้อีก ในส่วนของคนที่เปิดเบอร์ใหม่มีให้เลือก 2 แบบนะครับ แบบแรกเป็นสัญญา 12 เดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 16,400 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,800 บาท โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 18,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 นะครับ ส่วนลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 15,300 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 16,400 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน 0%ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น สิทธิพิเศษนี้ก็จะมีให้เฉพาะลูกค้า dtac นะครับสำหรับการผ่อนแบบใช้แค่บัตรประชาชน ใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 64 กิกหรือว่า 128 กิกสำหรับ iPhone 12 จาก dtac ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 12 ราคาล่าสุดซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 9,990 บาทนะครับ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้สั่งซื้อออนไลน์ เขาจะมีโค้ดส่วนลดให้นะครับ ลดอีก 1,000 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 8,990 บาท ในส่วนของสีมีเหลือเฉพาะสีม่วงแล้วก็สีดำนะครับสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 9,990 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 นะครับสัญญา 24 เดือน ถ้าเป็นโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,990 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 24 เดือนนะครับแล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 13,300 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 9,990 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 5,350 บาท สัญญา 24 เดือน โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท สัญญา 24 เดือน แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 13,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 สัญญา 12 เดือนนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา 9,990 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้น ซื้อได้ที่ราคา 9,990 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 5,350 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท สัญญา 24 เดือนนะครับสำหรับโปร 899 แล้วก็ 699 ส่วนถ้าเป็นโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 12,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ราคาเครื่องเปล่าจากราคา 19,900 ลดเหลือ 19,000 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 12 นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 14,250 ย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับเหลือ 13,250 บาท พิเศษนะครับซื้อวันนี้ซื้อ 1 แถม 1 นะครับซื้อ iPhone 12 รับฟรีเป็น AirPods รุ่นที่ 2 นะครับเมื่อซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนนะครับโดยจะมีสัญญาในการใช้งาน 18 เดือน โปรนี้ได้ทั้งคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับหรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วก็ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้น มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์นะครับสำหรับสีมีให้เลือก4สีเป็นสีขาว สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีดำ วิธีการสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้นะครับหรือว่าจะไปหาซื้อที่ศูนย์ AIS Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 12 ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจาก Lazada แล้วก็ Shopee ง่ายๆนะครับกดที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปได้เลยเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อกันได้ ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ